สวัสดีครับเพื่อนๆมีดเดินป่ามีดการเกษตรครับ วันนี้ผมมีมีดอีโต้เล็กนะครับ เป็นมีดใช้งานเอนกประสงค์นะครับ มาแนะนำให้กับเพื่อนๆนะครับ ตอนนี้เป็นสินค้าใหม่นะครับเป็น เขาเรียกว่า งานมีดที่ใช้งานได้ครบเครื่องนะครับ ได้หลากหลายนะครับ ไม่ว่าจะเป็นงานฟันไม้ทำครัวนะครับ ตัดฟืนนะครับ ก็เดี๋ยวมาดูตัวอย่างนะครับ เอาเล่มนี้นะครับ เนี่ยครับ มันจะสั้นนะครับ มันกระทัดรัดนะครับ ใช้งานง่ายนะครับ สำหรับผู้หญิงนะครับที่ มีแรงไม่ค่อยเยอะนะครับ ก็ เนี่ยจับตัวนี้แหละนะครับ เบามือนะครับ เนี่ย นึกถึงสมัยตอนเป็นเด็กๆแหละครับนะครับ ตัวนี้นะครับ จะเห็น พ่อแม่ปู่ย่าตายายนะครับ มีมีดอีโต้เล็กเนี่ยเอาไว้ข้างเตานะครับ เตาถ่านเตา อังโลนะครับ เวลาทำครัวนะครับ ฟันถ่านฟันฟืนนะครับ รวมไปถึงนะครับ ลับคมดีๆนะครับเนี่ยเอาไว้ ซอย เนื้อทำกับข้าวอะไรเงี้ยครับ นี่ จับเบานะครับ เหมาะมือนะครับ ในความยาวโดยประมาณนะครับ อยู่ที่ 8.2 ไม่น่าจะเกิน 8.5 นะครับ อย่างเล่มนี้อยู่ที่ 8.2 นิ้วนะครับ ความกว้างอยู่ที่ 2.2 นิ้ว สันค่อนข้างจะหนาเลยนะครับนะครับ สันอยู่ที่ประมาณนะครับ โอ้เล่มนี้อยู่ที่ 7 มิลเลยทีเดียวนะครับ นี่แหละครับ นี่ครับ ราคานะครับอยู่ที่ เล่มละ 250 บาทนะครับ พร้อมส่งเก็บเงินปลายทางนะครับ เดี๋ยวมาดูเล่มต่อไปนะครับ เล่มนี้เหมือนจะยาวหน่อยเดี๋ยวลองดูนะครับ โอ้สั้นนะครับอยู่ที่ 8.2 นะครับ 8.2 นิ้ว ความกว้างอยู่ที่ 2.2 ตัวนี้สันอยู่ที่ 5 มิลครับ ตัวนี้คม คือถ้า เพื่อนๆจะไปใช้งานที่รายละเอียดมันสูงขึ้นนะครับก็รบกวนนะครับรับคมมีดเพิ่มอีกหน่อยนะครับอีกนิดเดียวนะครับ เพราะว่าเขาก็ทำมาคมอยู่นะครับแต่ถ้ายังไม่สะใจนะครับก็ไปรับเพิ่มอีกหน่อยนะครับในราคานี้นะครับ250 บาทแค่นั้นเองนะครับนะครับ ครับ ไม่ได้ต้องการอะไรมากเลยนะครับเนี่ยครับ อยากได้คมกว่านี้รบกวนรับเพิ่มอีกนิดเดียวแค่นั้นเองนะครับ นี่ครับ เล่มนี้เป็นเล่มที่ใช้รีวิวเมื่อกี้นะครับ ความยาวอยู่ที่ 8.2 นะครับ ความกว้างอยู่ที่ 2.3 นะครับ สันอยู่ประมาณ 5 มิล นะครับอยู่ประมาณนี้ 5 มิลนะครับ ตัวเล็กๆนี่เอาอยู่นะครับที่รีวิวเมื่อกี้ครับ ใช้ ถาก เชื้อไฟนะครับเนี่ยครับ ถากไม้เอาไว้ทำเป็นเชื้อไฟแล้วก็ฟันไม้อีกได้นะครับเมื่อกี้ครับ ทดลองนะครับเห็นตัวเล็กๆนี่เอาอยู่เลยนะครับหลากหลายจริงๆนะครับคุ้มเกินคุ้มแล้วครับเนี่ยครับ คุ้มเกินคุ้มจริงๆนะครับ250 บาทแค่นั้นเองนะครับ พร้อมส่งเก็บเงินปลายทางนะครับ นี่ ชุดนี้มีไม่เยอะครับชุดนี้มีอยู่ประมาณ100 กว่าเล่มนะครับมีไม่เยอะ ก็ลองดูนะครับ สนใจนะครับจับจองเป็นเจ้าของกันได้นะครับ250 บาทแค่นั้นเองครับสวัสดีครับ